สวัสดีค่ะ มาดูราคาทองคำกันนะคะ วันนี้วันที่ 26 เมษายนนะคะโอเค วันนี้จะพามาดูที่ time frame daily นะ เพราะว่ากรอบของ weekly นั้นเราดูไปแล้วเมื่อวานนะคะ ยังเป็นที่เดิมนะคะ แล้วก็ กรอบราคาของ daily นะคะ อยู่ระหว่าง 1998.25 กับ 1915.02 เมื่อวานนะคะ แท่งราคามีการพยายามที่จะทะลุผ่าน 1915.02 นะคะ แล้วทีนี้พอมันจบแท่งแล้วเนี่ย มันมีการชะลอตัวของราคา หรือว่าใน time frame ย่อยมันอาจจะ rebound ขึ้นมาเล็กน้อยเนี่ย ราคานะคะมีโอกาสที่จะกลับเข้าไปอยู่ใน channel ของราคา daily เหมือนเดิมหรือเปล่า หรือว่า จะปรับตัวลงไป test level ถัดไปของ support หรือเปล่านะคะ ก็คือระดับถัดมาที่เมื่อวานที่มันลงมาใกล้มาก แต่มันยังไม่ test นะคะ คือ 1889.99 นะคะ ลงมาเฉียดเลยทีเดียวนะ เส้นยาแดงผ่าแปดเลยนะทุกคน โอเค ซึ่งมันเป็นกรอบล่างของระดับ weekly นะคะ แล้วก็ถัดลงมาอีกนะคะ ข้างล่างมีอีก ก่อนหน้านี้มันเป็น resistance ของ monthly นะครับ อันนี้ก็เป็นระดับสำคัญ แล้วก็เป็นระดับของ LMA 200 ของ time frame นี้นะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ด่านสำคัญของเขาอยู่ตรงนี้ก่อนนะคะ ก็คือ 19 เอ้ยขอโทษค่ะ 1889.99 กับตรงนี้ 1915 นะ เห็น channel ของเขาตอนนี้คือราคาติดอยู่ตรงนี้นะคะ มาดูแรงซื้อแรงขายนะ ตัวของแรงขายที่มาเต็มที่เมื่อวันวันนี้พักตัวแล้วนะคะ แต่ว่าแรงซื้อไม่มีนะคะ แต่การที่ราคามันมีแบบ ชะลอตัวในการลงหรือว่า rebound กลับเนี่ยก็เกิดจากแรงขายมันพักนั่นแหละนะคะ โอเค มาดู4ชั่วโมง กรอบราคาของ 4 ชั่วโมงนะคะ ตอนนี้เซตตัวใหม่ล่าสุดนะคะ อยู่ระหว่าง support ที่ 1891.36 นะคะ กับ resistance ที่ 1907.38 นะคะทุกคน แล้วก็ราคาพยายามที่จะ test support นี้หลายรอบอยู่ทีเดียวนะคะ ก็มาตามดูว่าจะปีนขึ้นไหวหรือเปล่า ถ้าดูการปีนขึ้นก็ต้องไปลุ้น time frame เล็กนะ โอเค channel ราคาของ time frame นี้นะครับ ก็ประมาณ 1,500 จุดนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับ ที่ time frame 4ชั่วโมงตรงนี้เป็นจุดวัดใจสำคัญแล้วนะ 1907.38 เนี่ย แต่ก็ไม่แน่ว่าใน time frame ย่อยอาจจะมีจุดวัดใจย่อยกว่านี้หรือเปล่า เดี๋ยวไปเช็คกันก่อนเนาะ ดูแรงซื้อแรงขายนะคะ ที่ time frame นี้นะคะ แรงขายนั้นเริ่มที่จะหมดกำลังนะคะ แล้วก็แรงซื้อนะตั้งเขาก่อตัวมานะคะ แต่ว่ายังน้อยอยู่นะคะ คือ direction มันมาเห็นเนาะ แต่ว่ามันอยู่ใต้-100เนี่ยแสดงว่ามันมาแต่มันยังน้อยอยู่นั่นเองนะคะ ก็สรุปตีความรวมๆว่าแรงซื้อกับแรงขายเนี่ยน้อยพอๆกันเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นก็ มีลุ้นอยู่ว่าอันไหนจะฟื้นก่อน คือแบบ direction มาแล้วขึ้นต่อหรือเปล่า หรือแบบไปไม่ไหว ก็จะเป็นได้สองลักษณะ คืออาจจะปีนข้าม resistance สำคัญของ 4 ชั่วโมงได้ หรือว่าปีนไม่ไหวก็ sideway อยู่ในกรอบ 4 ชั่วโมงนั่นเองประมาณนั้นนะคะ เอามาดูที่ H1 หน่อย ที่ H1 นะคะ channel ของราคาข้างล่างของเขานะคะ อยู่ที่ 1891.61 นะคะ ลงมาแล้วก็ไม่ผ่านแล้วก็ดันขึ้นไป test ตรงนี้ใหม่นะคะ ตอนนี้ channel ราคา H1 กับ 4 ชั่วโมงเป็นที่เดียวกันนะที่ 1907 นะคะ ก็ตอนนี้ราคากำลังถูกบีบอยู่นะคะ ว่าจะปีนตรงนี้ไหวหรือเปล่านั่นเอง ตอนนี้ที่ time frame H1 นะคะ แรงซื้อนะคะเริ่มฟื้นตัวกลับมามากกว่าแรงขายนั่นเอง มาลุ้น 30 ต่อ 30 นะคะ ทุกคนเห็นอะไรนะ ทำยอดสูงขึ้นเรื่อยๆอยู่นะ และทีนี้ล่าสุดนะคะ พยายามที่จะเหมือนกับปีนรั้ว ทะลุผ่านรั้ว แล้วก็โดนกดลงมา ทะลุผ่านแล้วก็กดลงมา ก็กำลังพยายามอยู่นั่นเองนะคะ มีลุ้นอยู่นะ ถ้าแท่งเริ่มได้ทะลุขึ้นมาเนี่ยก็มีลุ้นมากทีเดียวว่าจะปีนไหวนะ มาดูที่ 15 15 ก็จะเห็นชัดขึ้นนะคะ ว่าพยายามที่จะปีนรั้วขึ้นมานะคะ ตอนนี้ติดจุดวัดใจสำคัญคือ 1909 เนาะ เพราะฉะนั้นอ่ะมันก็สัมพันธ์กันกับ LMA 200 ของ time frame นี้พอดีนะคะ คือเพิ่งจะ test เพราะฉะนั้นถ้าสมมติมัน test แล้วราคามันย่อตัวนะ และไม่หลุดที่เดิมนะคะ ก็มีประมาณ 2 ด่านนะแถว 1900 กับแถว 1895 เนี่ย ก็ยังมีโอกาสที่ราคาจะขึ้นไปเลเวลถัดไปของ resistance นะคะ ก็ตอนนี้ 1915 เนี่ย turn มาเป็น resistance แล้วนะคะเพราะเขาทะลุลงมา เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็น resistance สำคัญเลเวลถัดไปที่มันมีโอกาส test นะคะ แล้วถัดขึ้นไปอีกนะคะในกรณีที่วันนี้นะคะที่ 4 ชั่วโมง ตอนนี้แรงซื้อก็น้อยแรงขายก็น้อยก็ไปลุ้นกันว่าใครจะฟื้นนะคะ ก็ถ้าเขาปีนตรงนี้ได้ 1907 ก็มีโอกาสที่จะขึ้นไปสร้าง balance ฝั่งขาขึ้นที่สูงขึ้นนั่นเองนะคะ ในกรณีที่กลับเข้ากรอบ daily ได้นะครับ เหมือนเดิมนะครับเลเวลถัดไปของ resistance ของคุณก็อยู่ตรงนี้นะคะ 1926.42 นั่นเองนะคะ โอเค ไปเช็คด้านบนให้หมดดีกว่า ถ้าจะ 1926.42 แล้วไปไหนได้อีก <coughs> ถัดจากตรงนี้ขึ้นมาเป็นบริเวณนี้เลยแล้วกัน จริงๆมีย่อยตรง 1934 แต่ว่ากี้เนี่ยเห็นตรงนี้นะคะ เป็นเลเวลสำคัญของเขาคือบริเวณ LMA 200 ของ Time Frame 4 ชั่วโมงนะคะ ที่ 1942 ถึง 1944 นั่นเองนะคะ สูงขึ้นมาหน่อยนะคะ บอกไปสุดระยะสวิงเลยทีเดียวนะคะ ช่วงนี้ทองคำก็รุนแรงนะลงนะแรงตอนขึ้นนะค่อยๆค่อยๆเลื้อยขึ้นไปเนาะตอนลงเนี่ยพรวดเทลงมาอะไรทำนองนี้ เป็นบ่อยนะช่วงนี้นะ ถัดขึ้นมาอีกนะคะ ระดับของ resistance อยู่ที่ 1955.46 นะคะ แล้วก็สุดระยะสวิงด้านบนนะคะ อยู่ที่ 1976.88 โอเค เดี๋ยวไปดูสุดระยะสวิงข้างล่างหน่อยสิ ลงเก่งจนแบบว่า โอ้ หาระยะแทบไม่เจอ อย่างที่บอกว่าตอนนี้ราคามันถูกขังนะครับ อยู่ระหว่าง 1889 กับ 1915 นะถ้า ดูมุมมองที่ daily นะ ถ้ามันหลุดลงข้างล่างหมายถึงว่าขึ้นไป test 1915 เลยผ่านแล้วตบกลับลงมานะครับ แล้วหลุดกรอบเดิมเมื่อวานนะครับ ที่ติดอยู่แถวบริเวณ 1889 เนี่ย ถัดลงมาเป็นตรงนี้นะจ๊ะ 1887 นะคะ แล้วก็ลงมาอีกนะคะ เป็นสุดระยะสวิงพอดีเลย ด้านล่างที่ 1850.19 นะคะ <coughs> ตอนนี้มุมมองของ daily เริ่มมุดผ่านรั้วแท่งแรกนะคะ เพราะฉะนั้นดูก่อนว่าถ้าเขาจอดแล้วเนี่ย เขาจะ rebound แรง กับแรงแค่ไหนประมาณนี้นะคะ ยังไม่ได้ turn เป็นขาลงนะ แต่ที่ 4 ชั่วโมงอ่ะเขาเป็นขาลงแล้ว แล้วก็การสร้าง balance ของ overbought oversold มัน balance กันแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเขาปีนกลับเข้ากรอบได้เนี่ย ก็โอกาสในการที่จะขยับขึ้นไป test ทีละ resistance หรือว่าสร้าง balance ฝั่งขาขึ้นอ่ะ ก็มีนั่นเองนะคะ โอเค ประมาณนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมเช็คข่าวสารประกอบการเทรดนะคะ วันนี้เราไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ